Through the fields of our parts, feelings part our ways, keeping us close but estranged now. Dreams holding us closer, meadows of our youth, a hundred and seven days, but recalling it backwards. Our dreams.
มาบริการกำจัดปลวกนะคะ ซึ่ง บ้านเนี่ยเขาดูแลในเรื่องของการกำจัดปลวกอยู่แล้ว แต่ในอดีตเนี่ยเคยใช้สารเคมี ตอนนี้เนี่ยเอ่อเปลี่ยนแปลงไปก็คือใช้สมุนไพรในเรื่องของการดูแลกำจัดปลวกแทน จากการที่เดินเข้ามาในบ้านเนี่ยจะพบว่า เอ่อรอบๆบ้านเนี่ยมีท่ออัดน้ำยาอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่ตามมาเนี่ยจะค่อนข้างน้อย แต่จากการที่เดินสำรวจแล้วเนี่ยจะเอ่อพบว่าบริเวณต้นไม้เนี่ยอาจจะเป็นตัวนำพาปลวกเนี่ยเข้าไปในอนาคตได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการที่เราจะต้องมีการแนะนำให้กับทางเจ้าของบ้านทราบว่าการที่ต้นไม้เนี่ยจะพาดผ่านบ้านเนี่ยเราจะต้องมีการตัดใบออกนะคะ เอ่อให้ดูเลยว่าบริเวณรอบๆบ้านเนี่ยเอ่อต้นไม้เนี่ยที่ปลูกเอาไว้อะค่ะตระกูลตระกูลเอ่อต้นไม้สองต้นเนี่ยเป็นตระกูลปาล์มตระกูลปาล์มเนี่ยเอ่อในวงการกำจัดปลวกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องของการที่จะนำพาปลวกเข้าบ้าน เนื่องจากว่าบริเวณของสองต้นเนี่ยมันสามมันมันมีการเก็บความชื้นได้ได้ดีทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยเมื่อเก็บความชื้นได้ดีเนี่ยจะเป็นอาหารปลวก ต่อไปในอนาคต แต่เอ่อมันมีจุดที่ว่าจะป้องกันไม่ให้มันเกิดปลวกได้เนี่ยบ้านบ้านภายในบ้านเขาว่าต้องไม่มีการเอ่อ มี built-in นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูต่อไปว่าเอ่อการที่ปลวกอาจจะเข้าไปใน built-in เนี่ยมันจะเข้ามาจากการนำพาของต้นไม้สองต้นนี้ยังไง นะคะ บริเวณรอบๆบ้าน เอ่อบริเวณรอบๆบ้านเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ก็มีการปลูกต้นไม้พวกตระกูลตระกูลตระกูลต้นปาล์มอีกนะคะ แต่จุดเสี่ยงเนี่ยจะค่อนข้างน้อยเนื่องจากว่าจะไม่มีในเรื่องของการที่มี built-in นะคะ ฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเอ่อเรื่องง่ายในเรื่องของการที่จะป้องกันปลวกเอาไว้ไม่ให้มันเข้าบ้านนะคะ รอบๆภายรอบๆเอ่อรอบๆบ้านเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เรียบร้อยมากเจออีกแล้วเจอต้นต้นตระกูลต้นปาล์มอีกแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวว่าจะต้องแนะนำเจ้าของบ้านเอ่อในในครั้งต่อไปว่าจะต้องดูแลยังไงบ้างนะคะน้ำยาลงท่อนะคะ จากท่อที่สำรวจได้รอบบ้านเนี่ยพบว่ามีทั้งหมดสิบท่อ และตอนนี้เนี่ยกำลังตั้งเครื่องที่จะ เอ่ออัดน้ำยาลงท่อนะคะ กำลังเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์อยู่นะคะ แล้วก็การอัดน้ำยาลงท่อเนี่ยเราจะต้องอัดทั้งหมดอ่ะสิบท่อ แล้วท่อไหนเนี่ยที่มีการตันนะคะ มันจะไม่สามารถอัดน้ำยาลงได้ ฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงต่อไป ก็คือว่า ท่อสิบท่อเนี่ยสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทางสถาปนิกคำนวณมาเรียบร้อยแล้วล่ะว่าบ้านพื้นที่ หกสิบสี่ ตารางวาหลังนี้ หกสิบสี่ ตารางวานะคะ จะจะมีท่อเนี่ยวางอยู่ทั้งหมดอ่ะสิบท่อ ซึ่งท่อแต่แต่ละท่อเอ่อท่อเนี่ยสิบท่อที่วางเอาไว้ให้เนี่ยเขามีการเผื่อเอาไว้แล้วว่าถ้าเกิดท่อไหนตันเนี่ย บริเวณทั้งหมดเลยสิบท่อเนี่ยจะสามารถชดเชยได้ ชดเชยได้ในที่นี้ก็คือเอ่อในเรื่องของการที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะรู เพื่อจะอัดน้ำยาลงไปในรูเจาะนั้น อีก แล้วการอัดน้ำยาลงไปในรูเจาะเนี่ยคือโดยปกติแล้วถ้าไม่จำเป็นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยจะไม่ดำเนินการเจาะพื้นบ้านลูกค้าด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดมีการเอ่อมีการมีภาวะในเรื่องของ น้ำท่วมหรือในเรื่องของหน้าฝนฤดูฝนเนี่ยมันเกิดมีการน้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ย จะทำให้รูเจาะที่เราเจาะเอาไว้เนี่ยมันเกิดแรงดัน น้ำมันจะท่วมเข้าบ้านด้วย จึงเป็นอะไรที่ทางบริษัทเนี่ยไม่ ไม่แนะนำในเรื่องของการเจาะพื้นบ้าน ยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาอันดับแรกเลยก็คือมีปัญหาปลวกเกิดขึ้น แล้วก็อันดับที่สองก็คือว่า บ้านหลังนั้นไม่มีท่ออัดน้ำยา แต่เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอายุบ้านเนี่ยยังไม่ถึงสิบปี แล้วก็เป็นโครงการที่มาตรฐานจึงมีท่ออัดน้ำยาจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะรูเพิ่ม จะเห็นว่าห้องเก็บของที่อยู่นอกบ้านเนี่ย หลังนี้ห้องเก็บของเรียบร้อยมากนะคะ ห้องเก็บของเป็นจุดหนึ่งที่จริงๆแล้วจะต้องเป็นจุดเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเกิดปลวก ก็คือว่าปลวกเนี่ยมา เอาห้องเก็บของเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของมันเลย แล้วก็ เข้าไปหาอาหารในบ้าน แต่เนื่องจากบ้านหลังนี้ห้องเก็บของสะอาด จึง ไม่ได้เป็นจุดที่จะทำให้เกิดปลวกขึ้นในอนาคต เนี่ยในแต่ละหลังเนี่ยอย่างถังเนี้ยจะบรรจุน้ำยาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบลิตร เราจะต้องมาดูก่อนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรเนี่ยสิบท่อเนี่ยจะใช้จะพอเพียงพอหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่า ท่อไหนจะจะมีการตัน แล้วการตันเนี่ยการการอุดตันของท่อเนี่ย เอ่อทางสถาปนิกเองก็ไม่ทราบ เพราะว่าหลังจากที่เขาสร้างไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยบางท่อเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาด ผิดพลาดแต่ขึ้นอยู่กับท่อที่เขาใช้ในเรื่องของการวางระบบลงไปใต้พื้นบ้านนะคะ อัดน้ำยาท่อที่หนึ่ง เอ่อท่ออัดน้ำยาท่อนี้น้ำยาเอ่อท่อไม่ตัน เนื่องจากว่าน้ำยาเนี่ยอัดลงไปแล้วเนี่ยก็คือกำลังอัดลงไป เพราะว่า เอ่อไม่มีการตีกลับคืนของเครื่องก็คือว่าน้ำน้ำยาสมุนไพรเนี่ยไหลลงไปในในท่อที่เขาวางเอาไว้เลย ก็จับเวลาจะใช้วิธีการจับเวลาท่อหนึ่งประมาณกี่นาทีคะ
หนึ่งนาทีครับ
ฮะ
ประมาณหนึ่งนาที
ท่อหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีนะคะโดยประมาณ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือถังขยะนะคะ ถังขยะเนี่ยก็จะเป็น ที่ที่เกิดปลวกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากหมู่บ้านเนี่ยทำถังขยะสวยงามมากเลย ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นถังขยะ ว่าท่ออัดน้ำยาท่อนี้ เอ่อ มันเป็นท่อตันนะคะ เนื่องจากหลังเนี้ย พอหลังจากที่เรานับแล้วก็สำรวจแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่อ
มันก็เข้าเนี่ย
ตันไปหกท่อนะคะ มันจะตีกลับออกมา เราจะพยายามที่จะอัดน้ำยาลงไปให้ให้ได้ให้ได้อะนะคะ
ใช่
แต่ยังไงก็ตามมันจะได้ไม่เต็มท่อ
Ooh, we can see so clear.
หอมไหม ปวดหัวไหมคะ สดชื่นไหม รู้สึกสดชื่นไหม ชอบไหม ชอบกลิ่นนี้ไหม กลิ่นที่ได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะ ที่มีชื่อว่า Litsea cubeba ก็เด็กๆจะชอบกลิ่นนี้ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็ก แล้วก็สัตว์เลี้ยงในบ้านด้วย ก็เด็กๆจะชอบรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยจะสดชื่นขึ้น
เปลี่ยนใช้บริการที่นี่นะคะ ก็คือว่ามันเป็นสมุนไพรแล้วก็ปลอดภัยกับคน แล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็กับลูกๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันเป็นออร์แกนิก อ่าแล้วก็วันนี้ที่ที่มา รู้สึกประทับใจก็คือว่า โอ้โหฉีดทุกซอกทุกมุมเลยอะแบบทั่วถึงมากเลยอะค่ะแล้วก็มีการแนะนำว่าอันนี้ เป็นยังไงแล้วก็เราควรจะจัดการยังไงภายในบ้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หอมแล้วก็ไม่มึนหัวค่ะรู้สึกชอบกลิ่นมันนะคะ
Blue, and you are shades of gray. We're living.